เอาเลยนะเดี๋ยวพระจะเสียเวลา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมมาวายาโมสัมมาสติ สัมมาสมาธิ ต่อไปนี้ไปจะได้บรรยายธรรมะ คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอเป็นเครื่องสดับสติปัญญาพุทธบริษัททั้งหลาย เพราะฉะนั้น การแสดงธรรม นี้อาตมาเป็นผู้ไม่ค่อยสันทัด ในสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยเข้าตำรับตำราเข้า ในแบบแผนตำรับตำรามากมาย ก็อาศัยการปฏิบัติของตัวเท่านั้นเอง ที่จะได้บรรยายให้พวก พุทธบริษัทได้สดับตับฟัง เพราะฉะนั้นสิ่งอันใด เมื่อวิสัชนาไป ไม่เป็นที่ไพเราะก็ต้องขออภัยด้วย ศาสนธรรมคำสอนของพุทธเจ้านั้น เป็นสิ่ง ให้พุทธบริษัทแม้ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมะแล้ว ก็ย่อมได้รับความสงบสุข สบาย เพราะว่า บรรดาผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกาและภิกษุสามเณรนั้น ไม่มีการเบียดเบียนไม่มีการช่อไม่มีการโกหกหลอกลวงซึ่งกันและกัน มีแต่ ความเป็นน้ำหนึ่ง อันเดียวอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจึงว่าศีลธรรมคำสอนของพระเจ้านั้น เมื่อบุคคลมาพบบุคคลใดมาประพฤติปฏิบัติแล้วก็ย่อมจะ ประสบแต่ความสุขความเจริญ ไม่มีทางที่จะนำไปสู่ทางที่หายนะหาชนะคือเรียกว่า นำไปสู่ทางเสื่อม ทางที่จะเป็นไปเพื่อความอบายมุขนั้น ก็เป็นอันว่าคล้ายๆที่จะปิดไปเลย นี่เพราะฉะนั้น คำสอนของพระพุทธเจ้าก็มีสิ่งเหล่านี้ เป็น พยานหลักฐาน เทิดทูนคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าให้อยู่จนถึงทุกวันนี้เป็นเวลา 2,000 กว่าปี ก็มีบรรดาภิกษุอุบาสกอุบาสิกาและสามเณร เหล่านี้ได้สืบเนื่องกันมาจนถึงพวกเรา เป็นเวลาตั้ง 2,000 กว่าปีนี่ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ประเสริฐ แต่ทีนี้ ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นน่ะ ถ้าเราดูเผินๆเราดูอย่างธรรมดา อย่างนี้เราก็ มองยาก ที่จะซึ้งเข้าไปยาก ต้องอาศัยการปฏิบัติเนี่ยเป็นหลักสำคัญ เราปฏิบัติแค่ศีลห้าเบื้องต้นเท่านี้ก็นับว่ามีความสุขพอสมควรกับชีวิตที่ความเป็นอยู่ บ้านใกล้เรือนเคียงแต่แม้ว่ามีศีลห้าด้วยกันอย่างนี้ก็ไม่ค่อยจะเบียดเบียนก็ไม่มีการลักไม่มีการขโมยเหล่านี้เป็นต้น นี่ ว่าถึงวัตถุภายนอก แล้วทีนี้ว่าถึงว่าวัตถุภายในก็ทำจิตใจของเราก็ให้สบาย ไม่เดือดร้อนวุ่นวายเนี่ย เพราะฉะนั้นศีลธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า ประเทศเรานี้ก็นับว่าเป็นผู้ที่ถือพุทธศาสนา แต่ก็ยังมีขโจรขโมย มากมายเหลือเกินเพราะว่าพวกนั้น ไม่ได้ตั้งอยู่ในศีลธรรม ก็จะ มาก่อกวนให้พวกที่ อยู่ในความสงบสุขนั้นให้เดือดร้อนไปด้วยก็เพราะผู้ที่ไม่มีศีลธรรมนี่แหละ เพราะฉะนั้นจึงว่า ธรรมะคำสอนพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ แต่มนุษย์ทั้งหลายผู้ที่ไม่เคยเข้ามาประพฤติ ปฏิบัติแล้วจะย่อมเข้าใจว่า ศาสนาก็ศาสนาอย่างนั้นเอง อย่างบรรดาภิกษุอย่างนี้ก็เข้าใจว่าเป็นนักบวชที่ขี้เกียจหาอยู่หากิน แล้วก็เข้ามาบวชอาศัยศาสนา ประเภทนั้นก็มีเหมือนกัน แต่มีบางประเภทที่ท่านเห็นโทษเห็นภัย เห็นทุกข์ในวัฏสงสารแล้วก็เข้ามาบวชอย่างนี้ก็มี แต่ทีนี้คำสอนพระพุทธเจ้านั้น เมื่อได้ บรรพชาอุปสมบทภิกษุบวชเข้ามาอย่างนี้ก็สอนให้ หา วิเวกคือความสงบ เรียกว่าลุกขมูลเสนาสนะอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่า อนุศาสตร์สี่ ถือผ้าบังสกุล ถืออยู่รุกขมูลต้นไม้ นี่เหล่านี้เป็นต้น ทีนี้ ผู้เหล่านี้ก็ยังมีผู้บำเพ็ญประพฤติปฏิบัติอยู่ แต่ทีนี้การบำเพ็ญปฏิบัติ ธรรมะ ก็อย่างครูบาอาจารย์ของเราที่พร่ำสอนกันมาพวกญาติโยมก็ได้ยินอยู่เป็นปกติว่า ให้บริกรรมพุทโธ การบริกรรมพุทโธ อย่างนี้ก็เพื่อต้องการอะไร ต่อนนี้ไปจะได้ บรรยายถึงพิธีการปฏิบัติ สมาธิ การที่ จะบริกรรมให้ใจเข้าไปสู่สมาธิ หรือเรียกว่าการบริกรรมพุทโธนั้นน่ะการบริกรรมเพื่ออะไร แล้วมีประโยชน์อะไร กับจิตใจของเรา ตัวนี้ คำที่ว่าการบริกรรม ก็หมายความว่าให้ใจเรามายึดถืออยู่กับพุทโธ เมื่อในขณะที่ยึดถืออย่างนั้น ท่านก็เรียกว่าสัมมาวายาโมให้มีความเพียรชอบ ให้พยายามระลึกอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา อย่าให้ใจนั้นกระสับกระส่ายไปในอดีตอนาคต ให้มีปัจจุบันธรรมคือพุทโธตัวเดียวอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา เมื่อบุคคลผู้นั้นเพียรพยายามอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาอย่างนั้นแล้ว ไม่ให้จิตของตนส่ายไปในที่ใด ใจนั้นอยู่เฉพาะพุทโธไม่วอกแวกออกไปอดีตอนาคตมีพุทโธอยู่เป็นปัจจุบันธรรม เป็นเวลาตั้ง5 นาทีหรือ10 นาที มากยิ่งขึ้นไปฝ่านั้น ก็ยิ่งดีขึ้นเป็นตามลำดับ ใจตัวนั้นไม่มี ส่ายไปในอดีตอนาคตมีปัจจุบันคือพุทโธอยู่อันเดียว เมื่อเป็นลำดับเช่นนั้น ใจของบุคคลเราที่ไม่เคยที่อบรมฝึกหัดไม่ได้กระทำอย่างนั้นแล้ว เมื่อใจที่เพลินอยู่อย่างนั้นแล้ว มันก็จะย่อมจะเกิดปีติ ปีตินี้มีสองชนิดปีติสำหรับใจ ใจที่ไม่เคยระลึกอยู่กับอารมณ์อันใดอันหนึ่งที่อยู่ได้เป็นเวลานานๆเช่นนี้ก็ย่อมจะเพลินว่าก็สบายสะดวก ใจอันนั้น เมื่อลักษณะของจิตมันเพลินอย่างนั้น ใจกายตอนนั้นก็เริ่มเบาเข้าไปเป็นลำดับท่านจึงจัดว่าเป็นปีติ ลักษณะเช่นนี้ เรียกว่านี่แหละจิตกำลังจะเดินเข้าไปสู่ความสงบแต่ทีนี้เราก็จำเป็นต้องพยายามให้เกิดความสงบให้ได้ คือเมื่อเกิดความเบาเกิดความสบายขึ้นมากเราก็อย่าเพิ่งไปหยุดบริกรรมพุทโธ ให้บริกรรมพุทโธอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาจนกระทั่งบางครั้งบางคราวใจตอนนั้น ลืมพุทโธไปเลย ก็เข้าไปอยู่ในความสงบวางเฉยเป็นอุเบกขาอย่างนั้น นี่เรียกว่าอย่างนี้เรียกว่าเป็นสมาธิ ทีนี้คนเราบางคนเข้าใจว่า เราว่ามีงานมีการวุ่นวายไปทุกอย่างทุกประการ เราทำไม่ได้ อย่าไปเข้าใจอย่างนั้นถ้าเข้าใจอย่างนั้นก็เป็นอันว่าปิดหนทางที่เราจะเข้าหาความดีเข้ามาสู่ตัวเรา เพราะใจเราทุกคนเนี่ย สามารถที่จะดัดแปลง เข้ามาถึงความสงบหรือเป็นสมาธิได้ทุกคน ไม่อ้างใครทั้งหมดนั่นแหละ แม่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ ไม่เคยสมัยยังเป็นเด็กเป็นยังไม่เป็นกษัตริย์อยู่ก็ยังไม่เคยประพฤติปฏิบัติก็ไม่ค่อยจะเชื่อสามารถเหมือนกันว่าใจเราจะมีความสามารถ เพราะฉะนั้นเมื่อถ้าเรามองให้ซึ้ง หรือถ้าเรามาลองประพฤติปฏิบัติดูแล้ว ใช้ความเพียรเรียกว่า วิริยะความภาคความเพียร บริกรรมอยู่อย่างนั้นอย่าให้ใจของเรากระสับสายไปที่ใดแล้ว มันก็ต้องอยู่ได้ ต้องอยู่เราต้องลงเรา เพราะฉะนั้นท่านจึงจัดว่าเป็นสัมมาวายาโมเพียรชอบระลึกให้ชอบทำให้มากเจริญให้มาก แล้วก็จะเป็นไปเพื่อความดับสนิท ก็ดับอะไรล่ะ ก็ดับใจที่คิดวุ่นวายคิดถึงงานถึงการคิดถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปนั่นเอง ใจตัวนั้นดับสนิทไม่ขาด ไม่มีอะไรความคิดเข้ามาเลย งานการทุกสิ่งที่ค้างค้างอยู่ใจก็ไม่ไปภาวะพะวน มีใจเป็นหนึ่งอยู่ดวงเดียวอย่างนั้นนี่ เนี่ยเพราะฉะนั้นจึงว่าต้องอาศัยสัมมาวายาโมเพียรชอบ และลึกอยู่อย่างนั้นให้ต่อเนื่องอย่าให้ขาดสายออกไปจากใจเรา เมื่อขาดไปก็ต้องรู้สึกตัวก็บริกรรมอยู่อย่างนั้น นี่ถ้าแม้เราเพียรอยู่อย่างนี้แล้ว ทีหนึ่งทีสองทีสามทีสี่ทีห้าถึงที10เราก็ต้องรู้จักหัวใจของเราว่าอ๋อ หัวใจเรานี่เมื่อถูกทรมานมากเข้าแล้วก็ย่อมเกิดความสงบนี่ วางสิ่งที่เราเคยไม่เคยคิดว่าจะวางได้ก็วางได้ นี่ก็จะมาเห็นความอัศจรรย์ของใจ ถ้าคนเรายังไม่เคยทำแล้วก็จะมองว่าทำไม่ได้นี่ อย่าเข้าใจเช่นนั้น ธรรมะคำสอนพระเจ้านั้นสอนลงสู่ตัวบุคคลเราให้เราประพฤติปฏิบัติ วางศีลสมาธิปัญญาไว้ก็เพื่อให้พุทธบริษัทเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติไม่ใช่วางไปอยู่ในคัมภีร์ใบลานเฉยๆ เพราะฉะนั้น เมื่อบุคคลใดเราไม่เคยกระทำแล้วก็จงอุตส่าห์ฝึกหัด โลกนี้เป็นชีวิตที่อยู่ได้ 70-80 ปีอย่างนานขึ้น 90 แล้วเราก็จะต้องหนีจากไป ถ้ากองให้ละเอียดพิจารณาให้ละเอียดด้วยความสงบของสมาธิ แล้วเราจะเห็นว่าโลกนี้ มีแต่เต็มไปด้วยความวุ่นวายเดือดร้อน กระสับกระส่ายอยู่ตลอดเวลา24 ชั่วโมง เมื่อหัวใจของเราไม่หยุดแล้ว มันจะดิ้นรนกระวนกระวายอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา นี่เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยการทำความสงบตัวนี้ เพื่อเป็นที่จะดัดแปลงแก้ไข ให้ใจนั้นไม่เดือดร้อนวุ่นวายไปในที่ต่างๆนี่แหละเพราะฉะนั้นจึงว่า ต้องให้อุตสาหะพยายาม เราจะไปเข้าใจว่าเราประพฤติปฏิบัติธรรมะไม่ได้ หัวใจของเรายังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่ตราบใดแล้ว เราก็ต้อง ทำได้อยู่ตลอดทุกเวลา เนี่ยเพราะฉะนั้นจึงว่าให้พวกญาติโยม ตั้งใจฝึกหัด อย่าไปว่าเรายังหนุ่มยังสาวยังไม่สมควรจะเข้าวัดเข้าวา การไม่เข้าวัดเข้าวาก็ได้อยู่ในบ้านแต่เราสร้างเอาเองทำเอาเองอย่างนี้ได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์แล้วก็อุตส่าห์ ฝึกหัดประพฤติปฏิบัติไป เมื่อวันหนึ่งได้วันสองมันก็จะต้องได้บางคราวก็ไม่ได้ขึ้นมาก็มีเราก็จะไปเสียใจ แต่เราทำไปทุกวันทุกวัน วันใดที่เกิดความสงบแล้ว จนกระทั่งเราฝึกความสงบได้จนชำนิชำนาญ เข้าไปตั้งอยู่เป็นเวลาตั้งครึ่งชั่วโมง หรือบางคนตั้งชั่วโมงใจนั้นปลอดโปร่ง ได้ทุกวันทุกวันอย่างนี้ ก็น้อมมาพิจารณาเรื่องโลกเรื่องสงสาร ที่ความเป็นอยู่ของเรานั่นเอง นั่นน่ะ เอาสิ่งเหล่านั้นมาพินิจพิจารณา เรียกว่ามาค้นคว้าด้วยปัญญา เราเหนื่อยเรายากเราหาเงินหาทองหาข้าวหาของ ทุกสิ่งทุกประการ แล้วเอามาทนุบำรุงร่างกายสังขารร่างกายของเรานี่ ป้อนบำเรอทุกอย่างทั้งเปรี้ยวทั้งหวานทั้งเค็ม ให้ ทานลงไปหมดทุกชนิด แต่ทีนี้ ทำไมเราบังคับไม่ได้เกิดครั้นถึงเวลาจะเจ็บป่วย ไข้มาอย่างนี้เราบังคับเขาไม่ได้ นี่เราก็ต้องมาสิ่งเหล่านี้มาพินิจพิจารณา แล้วเราป้อนอาหารให้กินอาหารดีๆทุกอย่างแต่เวลาเธอจะเจ็บทำไมเธอเจ็บ แล้วเวลาขัดบางทีทำไมเธอขัด เนี่ยก็ต้องเอาสิ่งเหล่านี้มาใคร่ครวญ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าทรงแสดงว่า รูปังอนิจจัง รูปตัวนี้ไม่เที่ยง แล้วเราก็ เอาความคิดตัวนี้มาพิจารณาดู ไหนทำไมเราที่เลี้ยงดู เขาอยู่ทุกวันทุกวันแล้วเราว่าเที่ยงแล้วทำไมพระพุทธเจ้าว่าไม่เที่ยง เรามากองดูอย่างนี้ อ้าว เมื่อถึงคราวที่เขาเจ็บเขาป่วย เราบอกให้หายเขาก็ไม่หายก็ยังเจ็บอยู่นี่ก็แสดงว่าอย่างนี้ เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง แล้วท่านแสดงว่าไม่ใช่ตัวตนเราก็นั่นแหละถ้าเป็นตัวของเราเราก็ต้องบอกว่าอย่าเจ็บเขาก็ เจ็บแล้วเธอก็ต้องหาย แต่ทีนี้เจ็บแล้วมันไม่หายเพราะเราบังคับไม่ได้ นี่จึงเรียกว่าเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน สมกับพระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าเป็นอนิจจังแล้วไม่เที่ยง บังคับบัญชาไม่ได้นี่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเราแต่ทีนี้เราก็พยายามบังคับบัญชา หาเลี้ยงดูให้อย่างอิ่มหนำสำราญแต่ถึงเวลาที่จะวิบัติเป็นต่างๆนานาเขาก็ต้องเป็นไปตามยถากรรม แต่ทีนี้การค้นคว้าพิจารณาด้วยปัญญานั้นน่ะ มันเป็นสิ่งที่ยาก การใคร่ครวญตัวนี้เป็นสิ่งที่ยากเพราะว่า เมื่อบุคคลที่ มีใจอันสงบ แล้วเมื่อจะเดินปัญญาขึ้นมาอย่างนี้ บั้นต้นลำดับที่ยกจิตขึ้นจะพิจารณาอย่างนี้ ไปได้สักสองสามที มันก็จะ มีอารมณ์หนุนเนื่องเข้ามา ไปใหญ่ทีเดียว เราก็ต้องสังเกต คือการที่จะสังเกตอย่างนั้นก็หมายความว่า เรานึกในอารมณ์ตัวนี้มาพิจารณาแต่มีอารมณ์ตัวอื่นเข้ามาแทรก บ่อยๆอย่างนี้แสดงว่านั่นจิตของเรา สมาธิไม่แข็งเต็มที่ เมื่อเรายกเรื่องตัวนั้นขึ้นมาพิจารณา แล้วก็ไม่มีอารมณ์อื่นแทรกเข้ามา มีเฉพาะที่ความคิดของเราตัวนั้นตัวเดียว นั่นถ้าเมื่อเป็นอย่างนั้นจะเรียกว่าสมาธิดีพร้อมด้วยกับปัญญา ให้ลงมือค้นคว้าลงไปให้มากๆท่านจึงตรัสว่าภาวิโตบหุริกโต เจริญให้มากทำให้มาก แล้วก็จะเป็นไปเพื่อความ อภิญญายะก็จะเป็นไปเพื่อความรู้แจ้งนี่เป็นอย่างนั้น ความรู้แจ้งรู้ที่ไหน รู้อยู่ที่ตัวของเรา คำที่ว่าแจ้ง โยมฟังให้ดีๆแล้วทีเนี้ย คำที่ว่ารู้แจ้งรู้อย่างไร รู้ตรงไหน รู้ก็เพราะ คำที่ว่ารู้ตัวนั้นก็รู้ที่ผู้ที่ไปว่า ไอ้ที่ว่า อารมณ์อันหนึ่ง ก็เรียกว่าเป็นอารมณ์หรือความคิดอันหนึ่ง ที่ว่าขาเจ็บมือเจ็บ อันนั้นเจ็บหัวเจ็บอย่างนั้นอย่างนี้ รู้ก็ต้องรู้ตัวนี้ ไม่ใช่รู้ตัวที่อื่น รู้ตัวกิริยาของใจที่คิดนึกไปตัวนี้เองจึงเรียกว่า รู้ด้วยปัญญา เมื่อรู้อย่างนั้นแล้วมันก็แจ้งชัด มันก็วางอารมณ์ตอนนั้นก็ดับไป ถึงแม้จะเกิดขึ้นมา ถ้าเรามีความรู้มีปัญญาแรงกล้าแล้วตัวนั้นก็ไม่สามารถจะมาทำลายจิตใจของเราให้เศร้าหมองขุ่นมัวนี่ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมะ ก็ต้องอาศัยการค้นคว้าพินิจพิจารณาให้มากๆอันใดเป็นของของเราอันใดที่เราว่าสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบใจก็ต้องเอาสิ่งนั้นมาค้น บ้านช่อง ข้าวของเงินทอง แล้วก็มาใคร่ครวญดู ไอ้เหล่านั้นเขาก็ไม่ได้บอกเรานี่ไปเอาเป็นผู้เอาใจไปขวักไขว่ไปกัง ภาวะกังวล ก็เกิดท่านแหละ ความฝักใฝ่ความ กังวลตัวนั้นท่านเรียกว่าเป็นสมุทัย ทำให้ใจของเรานั้นหลงเพลิดเพลินเป็นห่วงเป็นอะไรอาวรณ์อยู่อย่างนั้น หายไปก็ ลำพึงลำพันอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านจึงว่าตัวนั้นนำมาซึ่งตัวของสมุทัยนำมาซึ่งทุกข์นะ เพราะฉะนั้นแต่อย่างเทศอย่างนี้ก็เทศไวๆเร็วๆอย่างนี้มันก็นั่นแต่เวลาเอาเข้าจริงมาก็ต้องเป็นเวลาหลายๆปีนะโยม ต้องสู้กันนานๆ พิจารณาตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่ยาก การค้นคว้าพิจารณาเนี่ยเป็นสิ่งที่คนไม่ค่อยชอบ บุคคลผู้ที่ทำสมาธิเมื่อเกิดความสงบแล้วชอบเข้าไปอยู่เฉพาะความสงบตัวนั้น ไปอาศัยสมาธิตัวนั้น นานเข้านานเข้ามันก็เสื่อม เสื่อมคือเรียกว่าตั้งจิตเข้าอย่างเดิมไม่ได้ อย่างถ้าแม้เราตั้งจิตเข้าอย่างเดิมไม่ได้ตัวนั้น เราก็ต้องมาแก้ใหม่ด้วยพิธีอะไร ทีนี้จะอธิบายให้ฟัง ก็เมื่อเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องมาแก้กันด้วยการบริกรรมนี่แหละเพราะจิตมันตก จิตตกก็ต้องมาบริกรรมอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาอย่างที่เราเคยที่เกิดความสงบอย่างนั้นอย่าได้ทิ้งตัวนั้น ว่าอย่างนั้น เราไม่ต้องไปหมายที่จิตจะสงบเมื่อไม่สงบแต่ขอให้สังวัตยายคือเรียกบริกรรมพุทโธนั้นให้อยู่ตลอดเวลา แล้วใจนั้น เมื่อได้กระทำอย่างนั้นมากเข้ามาเข้าต้องเกิดความสงบเอง โดยที่เราไม่ต้องสงสัยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะนิวรณ์นั้นน่ะสู้ความจริงไม่ได้ เพราะนิวรณ์เกิดขึ้นแล้วมันย่อมดับไป แต่ใจของเราผู้ที่มีความรู้ความฉลาดที่มีความเข้มแข็งต่อสู้ พุทธเจ้าจึงแสดงว่าขันติ ภาคเพียรพยายามอย่างนั้นแล้วใจตัวนั้นก็ต้องเกิดความสงบ นี่เมื่อเกิดความสงบแล้ว เราก็ต้องอาศัยการพินิจพิจารณา การพินิจพิจารณานี้ ก็ต้องดูอะไรรู้อะไร รู้คือรู้ใจที่คิดที่นึกปรุงแต่งตัวนั้นเอง เรียกว่ารู้ เรียกว่ารู้จักสมุทัย สมมติ เพราะใจที่มันไปติดอันนั้นอันนี้ว่ารูปแดงรูปขาวรูปเขียวรูปเหลือง ตัวเนี้ยที่ไปปรุงไป เมื่อเรามาตามรู้มาพิจารณาตัวนี้ลงไปแล้ว ไม่เห็นสภาวะ สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องหลอกลวงเป็นเครื่อง ทำของใจเราให้เกิดความรุ่งเรืองต่างหาก ใจตัวนั้นก็จะแยกออกมา นี่มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น หลักการพุทธศาสนาก็ ต้องอาศัยตัวนี้แหละตัวปัญญานี่เป็นสิ่งสำคัญ ค้นคว้าไปนิพพิจารณา แต่ในนี้ถ้าเห็นจริงลงไปอย่างนั้นน่ะ ก็ไปเห็นตัวที่พิจารณานั่นเอง ตัวที่เป็นไปว่าขนผมเล็บฟันหนัง เห็นตัวนั้นเองเห็นอย่างกระชั้น ทำไมจึงมาเห็นอย่างนั้น ก็ไปเห็นไอ้ความคิดนึกปรุงแต่งตัวนั้นสิที่ว่าเป็นขนเป็นเล็บเป็นหนังเป็นกระดูกเป็นตับไตไส้พุงตัวนั้น ตัวนั้นเป็นตัวผู้ว่านี่ แล้วผู้ว่าตัวนั้นมันก็ไม่จริง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงว่า ศีล เป็นบาทของสมาธิ สมาธิเป็นบาทของปัญญา แล้วทีนี้ ปัญญาเป็นบาทของวิมุตตินี่ ฟังให้ดีนะ ปัญญาเป็นบาทของวิมุตติ เพราะความหลุดพ้นความปล่อยวางของใจ ความปล่อยวางของใจ ใจที่ปล่อยวางในอารมณ์ทั้งหลาย นั่นน่ะมันต่างกัน กับใจที่มีอารมณ์ เพราะใจที่ไม่มีอารมณ์นั้นมันอยู่ในความสงบ แต่ สงบด้วยธรรมชาติที่มีใจที่รู้อยู่อย่างนั้น โดยไม่เกี่ยวเกาะกับอะไรทั้งหมด นี่การปฏิบัติ ธรรมะก็ต้องอาศัยจุดตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นอย่างพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอดข้าวอดปลาจนกระทั่งบำเพ็ญเกือบเป็นเกือบตายก็จะได้ ตรัสรู้ธรรมะของพระองค์แล้วก็มาพร่ำสอนพวกเราจนทั้งถึงทุกวันเนี่ย ก็นับว่าพวกเรา เป็นผู้มีลาภ ประเสริฐมาเกิดขึ้นมาพบปะพุทธศาสนา ท่านเรียกว่าเป็นลาภานุตริยะ เป็นลาภอันประเสริฐสูงสุดของมนุษย์เรา ทั้งปวง นี่แหละ เพราะฉะนั้น อาตมาแสดงธรรม ก็เอาย่อๆวันนี้ไม่ค่อยร่างกายไม่ค่อยสบายเลย เพราะฉะนั้นเมื่อท่านทั้งหลายได้สดับตับฟัง ธรรมะบรรยายพอย่อๆเป็น พอเป็นคติ แล้วจงโอปัญญิโกน้อมไปพินิจพิจารณา เห็นสิ่งที่เกิดจะเป็นประโยชน์แก่ชีวิตจิตใจของเรา และจะ สร้างความรุ่งเรืองให้อนาคตของเราขึ้นมา ในสัมปรายิกภพ แล้วจงนำธรรมะที่อาตมา แสดงนี้เอาไปใคร่ครวญตรึกกรองพินิจพิจารณา เมื่อเห็นดีเห็นชอบแล้วจงลงมือประพฤติปฏิบัติต่อนนั้นไปก็จะได้บังเกิดความสุขความเจริญงอกงาม ในศาสนธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังแสดงมาก็สมควรแก่กาลเวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้เอาละเอาย่อๆ